วันนี้มันลอยกระทง <laughs> อยากไปลอยกระทงจังเลยอะ <laughs> ปีที่แล้วนะเขาเลิกจัดงานอะแต่ปีนี้ดีหน่อยก็คลายล็อกละจัดงานได้ <laughs> ใครโทรมาเนี่ย อ๋อว่าไงเพื่อน เออเออกำลังอยากไปลอยกระทงพอดีเลยอะไปลอยที่ไหนอะ อ๋อ เออได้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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละเออ ไปลอยกระทงกับเพื่อนดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ไปไหน
พ่อ
เฮ้ยแกจะไปไหน
ผมจะไปลอยกระทงกับเพื่อน
เฮ้ยวันนี้เป็นวันลอยกระทงแกจะไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะพ่อคนอื่นเขาไปกันเยอะแยะทำไมผมจะไปไม่ได้อ่ะนี่มันงานเทศกาลนะพ่อ
เฮ้ย ไม่ได้ งานเทศกาลไปไม่ได้
ไม่เอาอ่ะผมจะไป
เฮ้ย ไม่ได้ไปไม่ได้
เฮ้ย ผมจะไป
ไม่ได้
ผมจะไปปล่อย โอ้ย ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
งานเทศกาลเนี่ยยิ่งไปไม่ได้เลย
ทำไงดีเนี่ยจะไปไหนก็ไม่ได้อ่ะ ดูดิพ่อนั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
แกมองฉันทำไม
เปล่าพ่อ ปีนี้ฉันต้องอดลอยกระทงอีกแน่เลยอ่ะ ใครโทรมา ฮัลโหลเพื่อน ฉันคงไปลอยกระทงกับแกไม่ได้แล้วล่ะ พ่อฉันไม่ให้ไปอ่ะ เออใช่มีอาวุธลับที่แกให้ฉันอยู่นี่เออขอบใจมากขอบใจมากเว้ย
เฮ้ย แกหัวเราะอะไรฮะ
เปล่าครับพ่อ นี่ ลูกดอกยาสลบ ขอโทษนะพ่อแต่ปีเนี้ยผมอะพลาดลอยกระทงนี้ไม่ได้จริงๆ หลับให้สบายนะพ่อนะ
โอ้ยไอ้ลูกไม่รักดี เออ
เฮ้ยสมน้ำหน้าห้ามผมนี่นะป่ะ ไปลอยกระทงกับเพื่อนดีกว่า เอ้ยไม่ชอบป่ะ นี่เรามาไวไปปะเนี่ย แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยกระทงก็ไม่มีสงสัยต้องไปหาซื้อก่อนละ เพื่อนก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่แถวท่าน้ำเหรอเออได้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 เดี๋ยวไปหานะอ่า เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ เอออยู่ไหนนะ เฮ้ย นี่มันกระทงนี่ ขายยังไงอะครับ เอ้าเพื่อนชาร์ปมาอยู่ตรงนี้เอง แล้วมาอยู่ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอ้ยหายตุ้งหายตุ้ง
ขายตรง
เอ้ยหายตุ้ง
ขายอะไรขายตรง
หายตุ้ง
อ๋อขายกระทง
เออกระตุ้งกระตุ้ง
โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเละอย่างเงี้ยกระทงนายอ่ะ
เฮ้ยนี่
ฮะ
อะไรอะไร
กระทงแบรนด์เนม
เฮ้ยใจ
ฮะ
อะไรอะไร
กระทง handmade
เฮ้ยใช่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 เออ
แล้วแล้วแล้วอันละเท่าไหร่อ่ะ
เออเอาเลยเฮ้ย
เอาเหรอ
เออเยอะเลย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 
เอ้ยเออเราขอนี้นะเอ
เอ อ
อ
เออรอแค่อันนี้นะเออปิดร้านนะเออเราไปรอกันเถอะเอ
อ๋อ เออเออไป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 
อ
นี่ทำไมเราไม่ลอยตอนมืดๆอ่ะ
หนาว
หนาวเหรอ
อืมนี่มันเป็นนี่
อ๋อ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมน้ำตัวนั้นมันมีฟองด้วยอ่ะมันคือฟองอะไรอ่ะ
ฟองฟืน
อืม มีกลิ่นด้วยอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นปากนายแหละ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ย ฮะ เฮ้ย ลูก
ทางไหนอะนาย
อันนี้อันนี้
เออ ไปทางไหนต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อเออไปไปนำไปเลย ค่อยๆเดินนะ โอ้โหทางก็ยากอีก เพื่อนชาร์ป นายมีไฟไหมอ่ะ เออ เออจุดเลยจุดเลยจุดเลย เออเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายจุดตรงนั้นน่ะ
มีคนนั้น
หาความลับ เออนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยแล้วใครลอยก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเราก่อนอธิษฐานก่อนนะ
อ๋อเออเออใช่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  ในฐานอะไรอ่ะเพื่อน
อันนี้ฐานเลย
ความลับอีก
แน่แน่แน่
เออปั๊บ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 ใครลอยก่อนอ่ะ
เราลอยก่อน
เออได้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 
เออ ผมเป็นเราตัวกันเล่นนี้นะ อะไรก็ได้ดูเอ็นเอไป
โอ้ เท่มากเลยอ่ะลอยได้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้ทำไมนายลอยอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นกระทง ยู เอฟ โอ
อ๋อกระทง ยู เอฟ โอ มามามาตาเราบ้างนะ เราลอยกระทงแป๊บนึงนายรอตรงนี้นะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยต้องมาเล่นกันแถวนี้แน่เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นลูกฉันไหมอะ
เอ๊ะเฮ้ยไปน้ำเล่นตรงนู้นอ่ะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ว่ายน้ำได้ไงมันว่ายน้ำไม่เป็นอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยลุงเฮ้ย เนี่ยตกน้ำตกท่าไปเนี่ยโอ้ยเนี่ยพ่อถึงไม่อยากให้มาไง ไปขึ้นเถอะ
ครับพ่อ